สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยนะคะ ในรายชั่วโมงวิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรียนชั้นป .2 ของครูนะคะ จะคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนเรื่อง การตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ให้นักเรียนทุกคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ทำตามคำสั่งทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ การเขียนโปรแกรมก็คือการเขียนชุดคำสั่งด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ เพื่อแสดงลำดับขั้นตอนให้คอมพิวเตอร์ หรือตัวละครทำงานตามที่ได้ออกแบบไว้นะคะ โดยการเขียนโปรแกรมควรมีการเขียนที่เรียงลำดับกันอย่างชัดเจน เพื่อให้คอมพิวเตอร์หรือตัวละครทำตามที่สั่งและตามเงื่อนไขที่กำหนดได้อย่างถูกต้องค่ะ โดยเรามักจะเรียกขั้นตอนโปรแกรมนี้นะคะว่าการ coding ค่ะ ค่ะเด็กๆแน่นอนนะคะว่าเมื่อเราเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกครั้งเราจะต้องมีการตรวจสอบโปรแกรมนะคะ ว่าทำงานได้ผลลัพธ์ตรงตามความต้องการของเราหรือไม่นะคะ ถ้าโปรแกรมนะคะไม่สามารถทำงานตามที่เราต้องการได้นะคะ เราก็จะกลับไปแก้ไขแล้วก็ทดสอบใหม่นะคะทำจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ตามความต้องการของเราค่ะ การเขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ ตามขั้นตอนที่ได้ออกแบบไว้ บางครั้งนะคะ ก็อาจจะเจอปัญหานะคะ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเขียนโปรแกรมในแต่ละคำสั่งนั้นนะคะ เราจะเรียกว่าข้อผิดพลาดหรือบั๊กนั่นเองค่ะ ส่วนการตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ และการทำการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะเรียกว่าการแก้ไขจุดบกพร่องหรือ debug ค่ะ การตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ เมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะคำสั่งจะแจ้งเตือนข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นทันทีนะคะ เพื่อให้มีการทบทวนแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดนั้นนะคะ พร้อมทั้งแนะนำวิธีการแก้ไขที่จะดำเนินการต่อไปค่ะ และคุณครูมีอีกหนึ่งสถานการณ์นะคะ ที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้ลองฝึกในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแล้วก็ตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ โดยสถานการณ์นี้นะคะจะมีเงื่อนไขนะคะ เพิ่มขึ้นมา ในสถานการณ์นี้นะคะ ก็คือโป้งและก้อยนะคะ ได้รับมอบหมายให้ช่วยป้าพรนะคะทำก๋วยเตี๋ยว แต่เมนูเนี่ยมีหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีคนสั่งเยอะมากนะคะเด็กๆโป้งและก้อยเนี่ยจึงปรึกษากันว่าจะช่วยกันออกแบบนะคะ ใบสั่งของก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะ คิดวิธีการเขียนโปรแกรมอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่โป้งและก้อยนะคะ ช่วยกันคิดโปรแกรมการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ปัญหาที่คุณครูถามเด็กๆไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ จะทำยังไงนะคะ ในกรณีที่มีลูกค้านะคะ เข้ามาสั่ง เส้นเล็กเส้นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเด็กๆคือแต่ละคนนะคะต้องมีความต้องการไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาคิดแล้วว่าเราจะมีวิธีการเขียนโปรแกรมอย่างไรนะคะ ให้สามารถทำก๋วยเตี๋ยวที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าทุกคนที่เข้ามาได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า เด็กชายกอนะคะ เด็กชายกอเนี่ยเดินเข้ามาในร้านนะคะ แล้วบอกว่าต้องการ ก๋วยเตี๋ยวเมนูเส้นเล็กนะคะโป้งกับก้อยเนี่ยเขาก็เลยปรึกษากันนะคะ ว่าเขาจะทำเมนูแบบนี้ค่ะเด็กๆก็คือทำเป็นซองจดหมายนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือหยิบชามนะคะ แล้วก็ ในซองจดหมายเนี่ยก็จะมีบอกว่า ขั้นตอนที่2นะคะถ้าสั่งเส้นเล็กให้ทำตามคำสั่งในซองนะคะซึ่งคำสั่งในซองเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า ลวกเส้นเล็กใส่ชาม นะคะ อีกหนึ่งซองนะคะในซองที่3ก็จะเขียนว่าถ้าสั่งเส้นใหญ่ให้ทำตามคำสั่งในซองนะคะซึ่งเงื่อนไขที่อยู่ในซองก็คือการลวกเส้นใหญ่ใส่ชามนั่นเองค่ะทีนี้ ในขั้นตอนที่4ขั้นตอนที่5เนี่ยจะเหมือนกันก็คือการใส่เนื้อเป็ดใส่ผักและเครื่องปรุงนะคะส่วนในซองที่6นะคะก็จะเขียนว่าถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำให้ทำตามคำสั่งในซองนะคะก็คือเทน้ำซุปลงไปนั่นเองค่ะแสดงว่าถ้าสมมุติว่ามีลูกค้านะคะเข้ามาแล้วบอกว่า สั่งเมนูที่เป็นเส้นเล็กแห้ง สั่งเส้นเล็กแห้งนะคะเด็กๆแสดงว่าเด็กจะต้องทำก็คือ1หยิบชาม2เปิดซองถูกต้องไหมคะเพราะว่าเขาเขียนไว้หน้าซองว่าถ้าสั่งเส้นเล็กให้ทำตามคำสั่งในซองแสดงว่าเด็กๆจะต้อง ทำไมคะเด็กๆจะต้องเปิดซองออกมานะคะซึ่งในซองนั้นก็จะเขียนเงื่อนไขเขียนโปรแกรมไว้อีกว่าลวกเส้นเล็กใส่ชาม2ขั้นตอนแล้วนะคะขั้นตอนที่3ก็คือใส่เป็ด ขั้นตอนที่4ใส่ผักและเครื่องปรุง นะคะและจะจบที่ขั้นตอนนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่า ลูกค้าสั่งเส้นเล็กแห้งเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่6เราก็ไม่ต้องทำก็คือไม่ต้องเปิดซองนะคะก็คือถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยเราค่อยเปิดซองนะคะ ภารกิจของเราวันนี้นะคะเด็กๆก็คือคุณครูนะคะอยากให้เด็กๆทำโปรแกรมคำสั่งนะคะเขียนโปรแกรมคำสั่งตักไอศครีมนะคะในรสที่ตัวเองชอบนะคะเลือกมาหนึ่งรสนะคะเด็กๆว่าเด็กๆชอบรสอะไรนะคะแล้วก็สังเกตนะคะพิจารณาดูบัตรคำสั่งที่คุณครูขึ้นให้นะคะว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างที่อยู่ในซองนะคะแล้วก็ทำการเขียนโปรแกรมลักษณะจะคล้ายๆกับการที่โป้งและก้อยเขียนโปรแกรมทำก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะว่าเด็กๆจะสามารถเขียนโปรแกรมคำสั่งแบบมีเงื่อนไข ได้ถูกต้องหรือไม่นะคะถ้าเด็กๆลองทำแล้วนะคะเด็กๆมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะเด็กๆสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่คุณครูได้โดยตรงนะคะคุณครูยินดีที่จะอธิบายเพิ่มเติมให้เด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะเพื่อเข้าไปฝึกนะคะเรื่องของการเขียนโปรแกรมและตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ โดยผ่านเกมซอมบี้นะคะในเว็บไซต์ code.org ค่ะ